ชุดที่สามก็ว่าน่ากลัวแล้ว ชุดที่สี่ น่ากลัวไม่แพ้กัน แถมยังน่ากลัวกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ อันนี้นะครับคือเส้นสมอง คือเส้นที่เป็นต้นเหตุในการกินผัวกินเมียนั่นเอง อันนี้เส้นชีวิต อันนี้เส้นหัวใจ จุดสังเกตคือเกาะที่โป่งตรงนี้นะครับ สังเกตเส้นสีแดงนะตรงนี้นี่คือเส้นสมอง แล้วมีเกาะโป่ง เกาะอันนี้นะครับในลายมือในลายมือจริงก็ ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็มีเส้นชีวิตลากออกมา นี่คือเส้นชีวิตนะครับเส้นสีน้ำเงิน อันนี้คือเกาะโป่งสีแดง เส้นนี้ก็เป็นชุดหนึ่งนะครับในการกินผัวกินเมีย แต่ที่บอกว่าน่ากลัวยิ่งกว่าก็คือว่า กินลูกด้วยครับ หมายความว่าใครที่มีเส้นชุดที่โค้ชหนึ่งได้เขียนชุดนี้คือชุดที่สี่ มีสามีคนละกี่คน ก็เสียชีวิตทั้งหมด มีลูกกี่คน ก็เสียชีวิตทั้งหมด โดยเฉพาะถ้าขึ้นในมือซ้ายหรือมือที่เราไม่ถนัดนะครับ ก็ยิ่งมีฤทธิ์ เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าขึ้นในมือถนัด ก็อาจจะทำลายได้ สองสาม คนหลังจากนั้นจึงจะหมดฤทธิ์ก็ได้แต่ถ้าขึ้นทั้งสองมือเลยก็แน่นอนว่าฤทธิ์เขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นี่ก็เป็นสี่ชุดที่ได้พบบ่อยๆนะครับอยู่ในสถิติ ไม่เกินสี่เส้นนี้นะครับที่มีฤทธิ์ในการกินผัวกินเมียหรือทำให้คนรักเสียชีวิต